หลังจากที่เจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตรนะครับ ชาวพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึกทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกยังหน้าพระวิสูตรกราบบังคมทูล
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์มีความปิติปราโมทย์เป็นพ้นประมาณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เสด็จเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบพระบรมราชสันตติวงศ์ฉลองพระองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถและได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้มาประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและแสดงความจงรักสวามิภักดิ์ในใต้เบื้องพระยุคลบาทในวาระแห่งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในอุดมสุภสมัยอันพิเศษนี้ ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์จึงขอพระราชทานยกสัจธรรมขึ้นเป็นที่ตั้งร่วมจิตถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงจักตั้งตนตั้งใจไว้ให้มั่นคงในความซื่อสัตย์สุจริตและในความจงรักภักดีจะมุ่งมั่นประพฤติตนปฏิบัติงานตามภาวะฐานะและหน้าที่ของตนโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ เพื่อธำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์กับขอพระราชทานตั้งสัตยาธิษฐานถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและเทวาดิเทพน้อยใหญ่ซึ่งรักษาสยามรัฐสีมาราชัยสวรรค์กับทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ จงพร้อมกันอำนวยศรีสวัสดิมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงสถิตสถาพรในมไหสุริยสมบัติเป็นร่ม รัตนฉัตรปกประเทศให้เป็นบุญญาเขตอันร่มเย็นเป็นสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและประชาชนทั่วหน้าตลอดไปชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงรับบรมราชาภิเษก เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ เพียบพร้อมด้วยพระบรมราชอิสริยยศสมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณี ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณา ในนามคณะรัฐมนตรี ข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยความปิติเกษมโสมนัส และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ สืบพระบรมราชสันตติวงศ์ ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อันสถิตเสถียรพระเกียรติคุณให้ขจรไกล ประจักษ์ชัดในน้ำพระราชฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาแก่ปวงประชา นำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็นในราชอาณาจักรทั่วทุกทิศานุทิศ พระราชกิจนานาประการสฤษดิ์สำฤทธิ์ผล บันดาลประโยชน์สุขยิ่งล้นแก่อาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินเสมอมา วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันมหามงคลของชาติและปวงประชาชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้า จักจดจำจารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิภพสถานสากล อันมีพระสยามเทวาธิราชเป็นอาทิ ทั้งเดชะพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช จงดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสวัสดิ์ในสิริราชสมบัติไอศูนย์ สมบูรณ์พระเกียรติคุณขจรไกลไปทั่วทุกทิศานุทิศ พระราชกรณียกิจทรงประสาทประสิทธิ์เพื่อสุขแห่งปวงประชา จงสฤษดิ์ดังพระราชประสงค์ทั่วขอบเขตรัฐสีมา พระมหากรุณาธิคุณเกื้อหนุนไทยให้ไพบูลย์วัฒนา ทรงพระเจริญจำรูญพระบุญญา พระชนมายุยิ่งยืนนานผ่านเผ่า พระบารมีปกเกล้า เหล่าราชชาติไทย ให้มั่นคงสถาพรเรืองวิไลตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์เพียบพร้อมด้วยพระบรมราชอิสริยศโดยสมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณี ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตจุลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณา ในนามของฝ่ายนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชราชอาณาจักรไทย ด้วยความปิติโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จขึ้นครองราชย์สืบพระบรมราชสันตติวงศ์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการสืบสานต่อยอด และพัฒนาเพื่ออภิบาลประสบนิกร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ทุกภัยอันตรายใดๆ ทรงขจัดปัดเป่าให้ผ่านพ้นด้วยพระปรีชาสามารถ พระราชวิริยะอุตสาหะ และพระราชฤทัยใส่ในทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์เสมอมามิได้ขาด พระเมตตากรุณายังความปลื้มปิติแก่ปวงประชาทุกหมู่เหล่า วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เป็นวันมหามงคลของปวงชนชาวไทย ทั่วทุกทิศานุทิศ ซึ่งจักจารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อานุภาพแห่งเทพอันศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธิ์ในสากลจักรวาล พระสยามเทวาธิราช ดลบันดาลประสิทธิ์พรอันโอภาส ทั้งเดชะพระบารมีแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอธิบาลประทานพร ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พร้อมด้วยพิพิธพรภูลสวัสดิ์ ทรงบำเพ็ญปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สฤษดังพระราชประสงค์โดยทศพิธ พระราชกิจจานุกิจยังความผาสุกร่มเย็น พระเกียรติคุณปรากฏเห็นขจรไกล ในสากลทั่วรัฐสีมามณฑล เฉลิมพระเกียรติกำจร พระบารมีปกพสกนิกรทั่วล่า สถิตดำรงในไอสวรรค์ราชสมบัติตราบจิรัติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงรับบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์เพียบพร้อมด้วยพระบรมราชอิสริยยศ สมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณีข้าพระพุทธเจ้านายชีพจุลมนประธานศาลฎีกา ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาในนามข้าราชการตุลาการทั้งมวล ด้วยความปิติโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบพระบรมราชสันตติวงศ์พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญปฏิบัติประจักษ์ชัดยิ่งในพระเมตตากรุณาที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์เสมอมา ที่ทุกร้อนโพยภัยทรงห่วงใยพระราชทานความช่วยเหลือแก้ไขให้ผ่านพ้น พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ยังความผาสุกร่มเย็นแก่ปวงประชา ประเทศชาติวิวัฒน์พัฒนาด้วยพระบุญญาบารมีและพระปรีชาสามารถ วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันมหามงคลที่ปวงข้าพุทธเจ้าและประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศจักจารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และทวยเทพเทวฤทธิ์ทุกสถาน อันมีพระสยามเทวาธิราชเป็นอาทิ จงอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระสิริสวัสดิ์เกษมสำราญ เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญพร้อมพิพิธพรชัยอันไพศาล พระบุญญาบารมีปกผสานบ้านเมืองเรืองรุ่งมั่นคง พระราชประสงค์จำนงใดในอันจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งปวงให้ลุล่วงจงสำฤทธิ์สฤษดิ์สมดังพระราชหฤทัยมุ่งหมายทุกประการเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาอยู่ในท่ามกลาง มหาสมาคม พรั่งพร้อม ด้วยทุกท่านจากทุกสถาบันสำคัญของชาติ และได้รับคำอวยพรอันเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีและไมตรีจิต ขอขอบพระทัย และขอบใจ ในคำอำนวยพร และน้ำใจไมตรีของทุกท่านเป็นอย่างมาก ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่านทุกฝ่าย ในมหาสมาคมนี้ และประชาชนชาวไทยทุกคน ได้ตั้งความปรารถนาร่วมกันกับข้าพเจ้า ในอันที่จะร่วมกัน ปฏิบัติงาน ตามฐานะและหน้าที่ของตน โดยยึดเอาประโยชน์ คือความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ และความผาสุกร่มเย็นของประชาชน เป็นเป้าหมายสูงสุด ขอคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ประสบความสุขความเจริญ พร้อมด้วยพรอันเป็นมงคลทุกประการ
กองทหารเกียรติยศ ถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงหน้า ตรง ยาวปึ๊ด ยกลง ขึ้น